สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสมศรีมีข่าว วันนี้จะมาเล่าข่าว ให้ทุกคนฟังอย่าลืมกดติดตามและให้กำลังใจกันด้วยนะคะเมื่อเวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ แปด เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช หกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดสุดสวาสดิ์ภาษาอังกฤษเมืองพิษณุโลก มีการขุดฐานดินวิหารเก่า เพื่อเตรียมจัดสร้างพระตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งในช่วงเช้าที่ผ่านมา คนงานได้นำแบกโฮมาขุดดินลึกประมาณ หนึ่ง เมตร ก็พบไหเก่าแก่แตกอยู่ใต้ดิน ทางคนงานได้ลงไปตรวจสอบ ปรากฏว่าเป็นไหบรรจุวัตถุมงคล คือ พระสมเด็จนางพญาจำนวนมาก และพระพุทธรูปองค์เล็ก ขนาดหนักประมาณ สาม นิ้วเมื่อคนงานและชาวบ้านเห็น ต่างช่วยกันคุ้ยดิน เพื่อหาพระนำขึ้นมาไว้กับทางวัดพระครูประภัสโสธิคุณ เจ้าอาวาสวัดสุดสวาสดิ์กล่าวว่าหลังจากรถแบคโฮได้ขุดดินเพื่อทำการปรางปรุงสถานที่ เพื่อเตรียมสร้างพระตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ไว้เพื่อให้ประชาชนได้มากราบไหว้บูชากัน กระทั่งคนงานมาบอกเจอกรุพระสมเด็จนางพญาจึงได้มาตรวจสอบ คาดว่าเป็นพระสมเด็จนางพญาที่สร้างไว้ประมาณปี สิบเจ็ด หรือประมาณ สี่สิบแปด ปีแล้ว คาดว่าเป็นสมัยอดีตเจ้าอาวาสคนก่อนที่ฝังไว้ ซึ่งเมื่อนำขึ้นมาแล้วก็จะเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มาเช่าบูชา เพื่อนำรายได้ไปจัดสร้างพระตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ต่อไปและข่าววันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนเพื่อนชอบก็อย่าลอสารคอมเมนต์ หรือกดติดตามให้กำลังใจสมศรีด้วยนะคะ